เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยผมเสียเวลากับเพจนั้นไปเสียเวลากับเพจนั้นอีกแล้ว กะว่าจะไป ลองไลฟ์สดนะคนเห็น300มีคนดูอยู่300ในไลฟ์นี่แหละครับเดี๋ยวจะเปิดให้บูชาธูปรอบที่แล้วแตกยับเลยนะครับ มีคนได้3ตัว เอาเลยธูปทอธง7ไม่ต้องพูดเยอะ รอบที่แล้วรีวิวมีให้ดูแล้วแตก3ตัวแล้วก็หลายท่านก็ได้28บางคนก็ได้ฮานอยใครเจ้าพิมพ์ทอวันนี้ปล่อยธูปอย่างเดียวนะครับเพราะว่า ฟังดีๆนะเอฟวันนี้พรุ่งนี้ส่งนะครับพี่ไม่ต้องรอนานพี่ไม่ต้องรอ 4-5 วันพรุ่งนี้ผมไปส่งนะครับ แต่ถ้าพี่ไม่โอนพี่ไม่ได้ของนะแต่ถ้าพี่ไม่โอนพี่ F แล้วพี่ไม่โอนพี่ก็ไม่ได้ของแต่ถ้าพี่ F แล้วพี่ F แล้วพี่โอนวันนี้พรุ่งนี้มันส่ง พรุ่งนี้ตัดรอบส่งพี่ก็ไม่ต้องรอนานพี่ไม่ต้องมารอ 4-5 วัน รหัสทอธง7ถ้าพี่จะเอา ส่วนเมื่อกี้ใครบอกว่าจะเข้ากลุ่ม วันนี้ปังมากบอกเลยวันนี้บ้านในบ้านนะหุ้นไม่หลุดสักหุ้นเลยเมื่อคืนนี้ก็ยินดีกับดาวโจนด้วยนะพี่สาย9เข้ามาตั้งแต่ดาวอ่ะยังไม่หลุดเลยวันนี้ดาวด้วยพี่55ดวงนะครับ ถ้าจะเอาธูปพี่พิมพ์ทอธง7เลยนะครับวันนี้ปล่อยธูปอย่างเดียวส่วนใครจะเข้าบ้านนะเห็นมีหลายคนบอกอยากเข้าบ้านเข้าบ้านนี่บอกแล้วไม่ได้บังคับ ส่วนใหญ่เข้าไปเล่นหุ้นแต่ถ้าพี่ไม่ว่างพี่ไม่มีเวลาพี่ก็ตามหน้าเพจเอานะครับ แต่ถ้าจะไปเล่นหุ้นเป็นสายหุ้นนะครับ บอกเลย เปิดใจเข้าบ้าน ผมเถอะ แล้วคุณจะติดใจแล้วพี่ จะไม่อยากไปไหนเลย บ้านผมจะมีห้องรายเดือน399งบน้อย299มีแค่2ราคานี้เท่านั้นไม่มีราคาหลักพันไม่มีราคา 2,000 นะครับ VIP ขนาดไหนเดี๋ยวเปิดให้ดูวันนี้ยังไม่หลุดจริงพี่ เมื่อเช้านะนี้เข้า แตกเจาะตรงๆเลย แล้วก็จีนก็เข้าพี่เล่นแค่2หุ้นพี่ก็ได้คืนแล้ว399เดี๋ยวผมจะพี่ดูในกลุ่มนะแล้ว นี่ เมื่อเช้านี้ผมก็ฝากเลขมงคลไปนะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอย่าจะเจอใจดำกันเด้อ นี่ สวัสดีเช้าวันพุธก็เข้า59ผมเปิดในบ้านให้ดูเลยนะนี่ ผมว่างผมก็ไป สักทีเฉียดไปเฉียดมาเมื่อเช้านะครับนี้เข้าให้แค่นี้ให้5ตัว1 2 3 4 5นี้เช้าเข้า59ครับ แล้วพี่ๆในบ้านก็บอกว่าปังแต่เช้าขอให้ปังตลอดทั้งวันจ้าจีนเช้าก็เข้า18ครับ2รอบเนี่ยพี่ก็ได้ค่าบ้านคืนแล้วจีนครับจีนเช้าเข้า18ผมเปิดไปไวๆเลยนะนี่จีนเช้าเข้า1881พี่เล่น2รอบพี่ก็ได้ค่าบ้านแล้ว399 ห้างเช้าแตกอีกครับลากแตกเลยผมให้456มันออก459ไม่แม่นหรอกพี่ใครจะเข้าบ้านนะให้ดูผลงานก่อน เพื่อความตัดสินใจว่าอยากจะเข้าไหมอันนี้ไต้หวันอันนี้เกาหลีนะครับ นี่เขาบอกว่าเราได้แล้วหยุดได้ค่ากับข้าวแล้วใครไปต่อขอให้รวยวันนี้อาจารย์เก่งเก๋ นี่คืออีบายครับผมให้1กับ7นี่คือไต้หวันเข้า7ครับ ฟัน7ก็เข้า7จีนบ่ายครับให้1กับ3นี่บ่ายเข้า7วันนี้หุ้นเดินดีมากจีนบ่ายเข้า3ห้างบ่ายฟัน5ก็เข้า5พี่เลื่อนไปยาวๆสิงคโปร์ให้4กับ7นี่ แล้วก็นอยก็แบ่งปันหน้าเพจก็เข้า03ดูเอาครับ จะเข้าหรือไม่เข้า ผมจะเปิดให้พี่ดู ก็คือ ไม่มีมาเติมเครดิตไม่มีเว็บพนันอะไรทั้งสิ้นนะพี่ก็จะได้เข้าบ้านไปเลยนี่ เห็นไหมพอพี่ชำระเงินใช่ไหมพอพี่ โอนใช่ไหมครับแอดมินก็จะส่งลิงก์ให้พี่พี่ก็จะได้เข้าไปอยู่ในบ้านแล้วแต่ว่าพี่จะได้อยู่บ้านไหนเพราะว่า บ้านผมน่ะก็จะมีแค่นี้มี1ห้องมี2ห้องมี3ห้องมี4ห้องแล้วก็มี5ห้อง เนี่ย ห้องนี้มี400ห้องนี้มี200ห้องนี้มี24คนห้องนี้มี154คนแล้วก็ นี่ครับมีแค่เนี้ยไม่ได้มีเยอะครับพี่ บ้านผมไม่ได้มีเป็นร้อยไม่ได้มีเป็น10ไม่ได้มีเป็น20ห้อง มีแค่5ห้องเพราะผมบอกแล้วผมไม่ได้แบบ ผมไม่ได้แบบอะไรมากมายคือ อันนี้ผมจะบอกนะส่วนใหญ่นะ เป็นลูกค้าประจำก็คือเป็นคนที่เขาแบบ อยู่กันไปแล้วเขาก็ต่อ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 เพราะเขารู้ไง เขารู้ไงว่าผมไม่อยากพูดนะผลงานมันก็มีให้พี่ดูแล้วว่าแม่นไม่แม่นนะครับแต่บางทีผมให้ไม่เข้าผมก็ เครียดเหมือนกันนะเพราะว่าคนให้แนวทางไม่มีอะไรมากมีอยู่2อย่างเครียด เวลาเลขเข้าก็รู้สึกดีใจเพราะว่าเราทำให้เขาได้มีเงินใช้เอาเงินไปปลดหนี้เอาเงินไปแบบ ซื้อของซื้อไปใช้ในชีวิตประจำวันอะไรแบบนี้อ่ะสวัสดีเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คนละ1แชร์เปิดการมองเห็นเพจ สวัสดีกับ376คนดู เพจนู้นเสียเวลามาก จน จะทุ่มหนึ่งแล้ว เสียเวลาอีหลี ส่วนใครเจ้าทูบนะ รอบที่แล้วมีคนได้ทูบ3ตัวตรง ฟังดีๆถ้าพี่เจ้าทูบพี่ F ขอพี่ F แล้วพี่โอนพรุ่งนี้ผมไปส่งพี่ไม่ต้องรอ 4-5 วันทูบ30แท่งนะครับ199 บาทจัดส่งฟรี พี่ฟังดีๆ จุดมันไม่ทันรัฐบาลแน่นอนครับเพราะว่าพรุ่งวัน2วันนี้ไม่ถึงอยู่แล้วเพราะว่าส่งพรุ่งนี้แต่ถ้าใครพี่อยู่กรุงเทพน่ะถึงน่าจะประมาณช่วง 10 โมง 11 โมงเที่ยงน่ะจุดทันอยู่ถ้าพี่จะเอานะให้พิมพ์ทอธงเลข7พิมพ์มาเลย ทอธงเลข7ใครจะเอาธูปนะพี่พิมพ์ทอธงเลข7ที่อาจจะถูกโฉลกกับเลขธูปของผมก็ธูปที่อุดหนุนผมก็ได้รหัสทอธง7ผมจะเปิดให้พี่ดู ขอรีวิวธูปได้ไหมคะ3ตัวตรงรอบที่แล้วเพิ่นได้3ตัวตรงป๊าดคัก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 อีหลี3ตัวตรง นี่528ครับ คักอีหลี ผมคือบรรจุได้จังซี่แน่อะคนนี้ ต่อไปคนนี้ก็ได้เห็นไหมครับนี่ เห็นไหมเขาบอกว่าเกือบได้3ตัวตรงได้25อีกแล้วค่ะปังจริงๆเอาแบบไม่ได้ปิดหน้าไม่ได้ปิดอะไรเลยนะนี่ ธูปอาจารย์ไม่เข้า2ตัวก็3ตัวค่ะขอบคุณอาจารย์มากค่ะถูกโฉลกกับธูปอาจารย์ค่ะเป็นไหม อันนี้ได้หน่อยนะครับ อันนี้ก็ได้ลาวพัฒนาธูปอาจารย์ให้โชค258แปลงเป็น3อันนี้ดวงเขาดวงใครดวงมัน เชียเบิงนี่นอยปกก็มา30จะปังอะไรขนาดนี้ลาวพัฒนาก็เข้าอีกแล้ว28พี่เบิ้งเอาเองเลย นี่ เลขธูปอาจารย์เข้าอีกแล้วปังมากค่ะพระท่าน ใครจะเอานะพี่ให้พิมพ์ทอธงเลข7ขายถูกสุดแล้ว ที่อื่นขาย10แท่งน่ะ199 299จริงที่อื่นเขาขาย10แท่งนะเขาขาย199เขาและมีค่าส่ง50 บาทที่นี่ธูปไม่มีค่าส่ง30แท่ง199 บาทจัดส่งฟรี ถ้าพี่จะเอา รหัสนี้เลยขอ F แล้วโอนพรุ่งนี้ส่งของไม่ต้องรอนานไม่ต้องรอ 4-5 วันใครจะเอาพิมพ์ทอธงเลข7มี30แท่งธูปมี4แบบ ธูปพระพิฆเนศเซียนแปะปู่ย่าท้าวเวสสุวรรณฟังดีๆนะผม สรุปให้ตรงนี้เลยนะรัฐบาลนะครับก็คือรัฐบาลน่ะสูตรที่ผมเลือกน่ะก็คือ0กับ3รัฐบาลนี่สูตร2น่ะที่ผมตัดทิ้งน่ะจะเป็น4กับ5เพราะทำไมผมตัดทิ้งเพราะว่า5น่ะมันอยู่ข้างล่างรัฐบาลนะ5เด่นอยู่ข้างล่าง51นะ2 5 3ที่ผมให้ไปเจาะให้พี่ไปแล้วไปเบิ้งย้อนหลังเอาเด้อ รัฐบาลนี่ มันจะมีสูตร4กับ5แล้วก็มี9กับ0เอ้ย0กับ3มี2สูตรเหมือนกันแต่ผมเลือก0กับ3ส่วนอีกสูตรหนึ่งที่ได้4กับ5บางคนแล้วหลายคนถามว่า5จะมาบนมาล่างรัฐบาลนะ5ผมคิดว่าอยู่ข้างล่างแต่ผมไม่รู้จะ เจาะให้เข้าเหมือนรอบที่แล้วอีกหรือเปล่านะพี่นะเอาพิมพ์เขาว่าวันนี้รวยมา ส่วนบนนะมี4 5 6รอบนี้ผมไม่ได้จับให้นะเดี๋ยวว่าสิหลาย ถ้าไผ่มากก็จัดเดี๋ยวผมจะให้แคปเลยแล้วกันเพราะว่านี่อันนี้คือล่างนะพี่นะผมไม่รู้ว่าจะเข้าไม่เข้าแต่ว่ารอบนี้ล่างผมชอบ5 อันนี้ล่างนะครับรอบที่แล้วเราได้26นะ ตรงๆเลยแล้วก็พ่วงกับเลขบนนะครับ24แต่ว่ารอบนี้นะผมได้5นะ รอบนี้ได้5ส่วนบนนะครับ นี่ดูอันนี้ก็ได้แคปไว้ดู เด่นบน4 5 6เด่นล่าง1กับ5มันชนกันที่5พี่ แต่ผมฟัน0นะสำหรับตำไทย น่าสิเห็นกันหมดแล้วล่ะ นี่คือตำไทย แต่วันนี้เสร็จแล้วพี่กดหัวใจเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับ ใครแคปเสร็จแล้วเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะพี่ มื้อนี้ก็ยินดีกับคนที่ได้หน่อยเด้อ30ตอนนี้ VIP กำลังสอก2 นาที ภายที่3อย่างก้อนผมสิไปเบิดเวลาแล้วโอเคให้สวัสดีครับ